อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game ของสตีฟล็อกแบทในตำนานนะครับวันนี้เรามาเล่นด่านเล็กฮะแต่ว่า part นี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสาวสวยขาประจำเลยครับผมมาเล่นซ่อนแอบแบบ1-1นะจ๊ะชื่อน้องพลอยพลอยคนสวยนั่นเองวันนี้จะมันจะฮาแค่ไหนขอกดไลค์ให้สัก20ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันนะขอไม่เยอะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าจะมันจะฮาแค่ไหน1-1นะ1-1 <laughs> ไอ้ลุยยินดีต้อนรับน้องพลอยพลอยเข้าสู่โรงงานนรกนะครับผมในวันนี้ <laughs> โอเคอันนี้มันจะเป็นโหมดซ่อนแอบจริงๆอ่ะคนมันจะเล่นกันเยอะแต่วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบ1-1นะใครแอบใครหาก็ว่ากันไป
เอาจริงๆอ่าฮะ อ่า
โอเคไหมวิธีการแอบก็คือ เราก็จะได้เป็นของสุ่มๆมั่วๆนี่แหละแต่ว่าถ้าได้เป็นคนหาเนี่ยเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการหาอย่างเช่นอาวุธไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นปืนในการทำ damage ใส่สิ่งของถ้าเลือดเราลดแสดงว่าสิ่งของนั้นไม่ใช่แต่ถ้าเลือดเราไม่ลดแสดงว่าไอ้นั่นแหละเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหม7
อ่ะ
6 5 4 3 2 1มาโอ้โห
เดี๋ยว
มาถึงนะผมก็แอบก่อนแล้วครับน้องๆ
อะไรอ่ะ
โอ้โหพลอยพี่บอกเลยพลอยหาใช่ไหมล่ะ
ใช่พลอยเป็น hunter
พี่บอกเลยนะ ว่า หาให้ตายก็หาไม่เจอ
บอกจริงๆป่ะคือพลอยยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย
อ่ะ ล็อกแล้วฟรีส
คือ
หาครับผม
พี่จ๋า เป็นอะไรก็ได้เหรอ
เป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอเป็นวงแหวนรอบๆดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขาพี่แนะนำให้ใช้ปืนพกนะหรือไม่ก็มีดมันจะเลือดลดน้อย
อุ้ยไม่ได้ เหรอเปลี่ยนยังไงอ่ะ
แค่หนึ่งเอง เลข4เลข3อะไรพวกเนี้ยลองกดดู
อ๋อโอเค
อือฮึ
อีถังแก๊สปะวะไม่เอาไม่ใช่อีก
เฮ้ย ไม่ใช่หรอก
พี่จ๋าพี่จ๋าคือไม่ใช่อีก เฮ้ยเขาขำแถวนี้ว่ะมัน พี่จ๋าเป็น
อุ้ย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 
ไม่ใช่ พี่จ๋าอยู่ไหนอะ
อุ้ยอุ้ย ระดับทรงเจ้าพ่อเขาบอกเลยสังเกตสังเกต อุ้ยทำไมมันดีดกักเดี๋ยวจะบอกให้ว่าพกอะไร
พี่อะไรอ่ะพี่
จะบอกให้ว่าพี่เป็นอะไรทำไมมันดีดกักพลอยไปไกลเกิน พลอยไปไกลเกิน move on ได้แล้วจากตรงนั้นน่ะ
10, 9,
เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
อีก9 วิพี่จะเปลี่ยนพี่จะเปลี่ยน
7, 6, 5,
พี่จะเปลี่ยนของ
3, 2, 1.
เปลี่ยนของเปลี่ยนของ เร็วสิเปลี่ยนแล้วเร็วสิ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยก็คือว่า มันจะให้เราเล่นประมาณ2 นาที1 นาทีมั้งแล้วมันก็จะเปลี่ยน1 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือพี่เปลี่ยนของละไม่ใช่สิ่งเดิมละพลอยก็ลองจำดูว่า อะไรที่มันแบบเอ๊ะไม่เหมือนเดิมนะ เดินผ่านอะไรมาแล้วมันแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยเอาจริงๆ
<laughs> ความจำต้องดีความจำต้องดี
พี่จ๋า
เดี๋ยวประมาณสัก20 วิสุดท้ายเนี่ยมันจะ เหมือนกับประมาณว่าเรายิงได้ทุกอย่างเลยอะแล้วเลือดไม่ลดแล้วเราก็จะวิ่งเร็วด้วย
ใครวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไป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 พลอยใจเย็นพลอยใจเย็นพลอย
เจอแล้ว พี่จ๋าอยู่ไหนอะเอาอะไรอะขี้โกงมากเลยอะ พี่จ๋าอยู่ไหน
หาพี่ไม่เจอหรอกหาพี่ไม่เจอหรอกหาพี่ไม่เจอหรอก
พี่จ๋า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราอุ้ยทำไมอะ
มันเปลี่ยนของไม่ได้พลอยพี่จะเป็นของอันเดิมตลอดไป
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ใช่ จริงจริงใช่จริง
จริงจริงดิ
ใช่แต่พี่ จริงดิแต่พี่อะหาที่แอบใหม่แล้วพลอยพี่หาที่แอบใหม่แล้ว
30 seconds remaining.
เพราะว่าอะไร
ยิงมั่วได้เลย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 เออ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 
20 seconds remaining.
แกงนอนนะ
พี่จ๋าอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย
พลอย พลอย พลอยพี่อยู่นี่พลอยพี่อยู่นี่พลอยเห็นไหมพลอย
10 seconds remaining.
ไม่เห็นอ่ะ
เห็นพี่ไหม ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
7,
พี่จ๋า
ข้างหลัง
พี่จ๋า อะไรอ่ะ อะไรวะ
เปลี่ยนแล้วคราวนี้เปลี่ยนแล้ว พลอยเป็นคนแอบ
ไม่มันอยู่ในหน้าอะไรเนี่ย
มา
select
30 seconds remaining.
อะไรเนี่ย
พลอยก็มันจะเหมือนกับสุ่มของให้เราอ่ะเป็นอ่ะว่าเราจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
พี่จ๋าหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นอะไรขึ้นไปข้างบนเหรอ
20 seconds remaining.
เออ
อ้าวอย่างนี้พี่ก็รู้สิว่าพลอยอยู่ข้างบนนะ
ไม่พี่จ๋าแบบมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้อะไร
10 seconds remaining.
ก็เหี้ยแหละ
9, 8,
ก
6,
ดล็อกกด
4,
คลิกขวาล็อกกดคลิกขวาล็อก
3, 2.
กดคลิกขวานะจะล็อก
ทุเรศบอกเลย
มันจะล็อกเฮ้ย พลอย
พี่จ๋า มันน่าเกลียดมาก
ว่าไง มันน่าเกลียดมาก
ทุเรศ
มันน่าเกลียดมากเลยเหรอ
ถ้าสมมติว่าหนูได้เปลี่ยนอะมันเปลี่ยนยังไงถามไว้ก่อน
มันก็เหมือนกันอะเหมือนสุ่มตอนต้นเกมนั่นแหละพลอยเป็นไรงะ
ไม่เอารับไม่ได้
เฮ้ย พลอยรับไม่ได้
คือ
กับตัวเองเหรอ
รับไม่ได้กับในสถานการณ์นี้
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่จ๋า
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟังเพลง ร้องเพลงให้ฟัง
เออ เออเออเพลงอะไรอ่ะ
เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนอะไรดมหัวเราบอกหอมอย่างนี้ได้ปะ
10,
ไม่ได้
9,
พี่จ๋า
หรือว่าวันนี้ฝนตก
7, 6, 5,
ไหลลงนี่
ไหลลงที่หน้าต่าง
2, 1.
พี่จ๋า
เธอคิดถึงฉันบ้าง
พี่จ๋า
ไหมหนอเธอ
พี่จ๋า
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
พี่จ๋า
สองเรายัง
พี่จ๋าออกไป พี่จ๋าออกไป หันหลังก่อนควาย พี่จ๋า
ลาก่อน
พี่จ๋ารู้แล้วแต่มันเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ ตัว
โอ้ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
30 seconds remaining.
พี่จ๋าน่าเกลียดมาก
คนเราอะ
20 seconds.
ไอคิวต้องมีพูดถึงไงนะ
พี่จ๋าหนูถามจริงเหรอมันเป็นกันศาสตร์เหรอขึ้นไปข้างบนไม่ได้
10 seconds remaining.
โชว์เลยคุณพลอย คุณพลอยโชว์ไป เอ้ยอะไรมันดิ้นดิ้นอะไรมันดิ้นดิ้น
พี่จ๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันวิ่งทำไมมันวิ่งทำไมมันดีดกัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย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 โอ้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 
พี่จ๋า
โอ้จุกจุกจุก
พี่จ๋า
Lose.
เข้าใจหรือยัง
แล้วแม่งได้เป็นกันศาสตร์เหมือนกันนะคนเรา
เข้าใจหรือยัง
อย่างเท่เลย ตายแล้วบอยเป็นกษัตริย์ตายที่กูเป็นบ้าง
ผมไม่ปล่อยให้คุณไปหรอกนะผมบอกเลย
30 seconds.
ว่า พอได้เป็นอะไร
8,
พี่จ๋าหนูยอมนะ
7, 6, 5, 4.
Catch me if you can. ถามจริงเหรอ มัน
โอ้โหเดินมาหันซ้ายปุ๊บเจอเลย
หนูไม่สามารถ
อยากภาษาเกาหลีนี่พอได้ปะ
ได้
อยากคำว่าพี่ชาย
ออปปะ
เฮ้ย มือถือ
ออปโป
ไก่
อบโอ่ง
กุ้ง
อบวุ้นเส้นยา
ตายไปเลย กุ้งอบวุ้นเส้น นี่โอ้โห โอเค let's go หมุนก่อนทีหนึ่งหมุนก่อนทีหนึ่ง
หมุนก่อนทีนึง
เอ๊ะทางไหนดีทางไหนดีทางไหนดีซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลัง
อ้าวไม่ใช่วะ
อุ้ยยิงไปแล้วทีหนึ่ง
เปลี่ยนสักหน่อยเปลี่ยนสักหน่อย
ยิงไปแล้วเปลี่ยนสักหน่อยเปลี่ยน เปลี่ยน
ไม่ใช่
อุ้ย
อยู่ไหนอันนี้เหรอ
อุ้ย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 
ไม่ใช่อะไรวะ
ตอนนี้คุณพลอยนะครับผมได้เดินไปทั่วโกดังนะฮะเพื่อที่จะหา
ขี้โก งอ่ะ
สิ่งแปลกปลอมนะครับว่าสิ่งแปลกปลอมที่ว่านั้นคือสิ่งใดนะครับเธอพยายามที่จะฟันเสาแล้วก็ตอนนี้ฟันคอนเทนเนอร์แล้วครับ
เออ อะไรวะ
ก็เดินซ้ายออกไปอีกหน่อยนะฮะฟันชั้นแล้วครับ2ชั้นแล้ว เจอกับถังขยะเธอทำยังไงครับตอนนี้หันขวาว่าฟันกากบาททีหนึ่งครับ เลี้ยวซ้ายไปช็อตนี้นะฮะคุณ PPLY PLY XN นะฮะเจอกากบาทแล้วก็ชน บันไดที่พังลงมานะครับเอ๊ะอันนี้มันอะไรเสาเอ๊ะป้าย
10, 9,
โอ๊ย
stop
8, 7, 6,
มันคืออะไรกันนะ
5,
ว่าไหนอ่ะ
คุณพลอยพลอยคนสวยก็ไม่ได้เช็คนะครับช็อตนี้
1.
ใช่เหรอ ก็ไม่ใช่
ชิบหาย
อะไรอ่ะ
ไม่มีไร
อะไรอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังก่อน
ได้เอาเพลงอะไร
เพลงอะไรนะที่ว่าจะอัดเพลงใหม่อะไรสักอย่างนะ
อ๋อ เอาตอนนี้มีคนคิดถึง อยู่ อ้าวตอนนี้มีคนพลำพลาอยู่เธอจะสบายดีเฮ้ยเห็นเขาบอกเขาจะ featuring กับพลอยๆนะเพลงนี้นะ
โอ้จริงเหรอ
ซิงเกิลนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่แต่เพลงอัดไปประมาณปีที่แล้วนะนี่ก็6 เดือนเรียบร้อยแล้วก็เขาก็ยังไม่ได้ส่งซิงเกิลกลับมา
พูดมากนักนะ น่าเกลียดมากเลย
มาบเขาให้
ตะตีตะบูตะตีตะบูตงบงติงดุงบิงดุง
เพลงอะไรวะ
โอ้ตะตีติกตุงติงตุงติง
เพลงอะไรวะ โอยดำเดมเด่นในซอยนี้ได้รำจีได้ซอยสองได้จำจำอันในซอยบีที่บิดลีเจมามอยเจไปแต่ความจี
ตุงตุงติง
จะไปเดินแยกทางไปทุกบัญชีฟิลมาทำช้า
ทำไมเพลง
โอ้
ทำไมเพลงมัน
ไหนวะ เฮ้ยพลอยนี่พี่หาไม่เจอจริงๆเนี่ย
จริงเหรอ Catch me if you can.
รอบนี้ พลอย Catch me if you can You where are you
10, 9, 8,
Find me
7,
เฮ้ย
if you can เอาละครับผม
6, 5,
เอาแล้วครับ
เกิดการปั่นเกิดขึ้นป้องแป้ง
3,
เอ
ป๊อป
2,
าละ
แป้ง
เอาแล้วครับ
1.
เอาแล้ว ไหน
เอาแล้ว
สังเกต
<laughs>
สังเกต
สั่งไก่
สังเกต
สั่งเก
สังเกต สังเก
หนูถามจริงเถอะพี่
ต สังเกต สังเกต ไหนวะมันเปลี่ยนจากวะ พอเปลี่ยนจาก วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
พี่ตายอย่ามาเกียบดูนะ
เธอคิด ถึงฉันมา
พี่ตาย
ไหนลองเพลงให้ฟังหน่อย ลองเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่อะไรอ่ะ
เอาเพลงไหมอ่ะเพลงที่พลอยๆเขาจะ featuring กับสตีฟล็อกแปดอ่ะ
เตางอย
เต่างอยเต่างอย เต่างอย
ทำไมหนูชอบได้กันศาสตร์วะ
สงสัยดวงมันจะสมพงษ์ว่ะพลอย
หนูไม่เข้าใจเลย
8,
ธรรมดาธรรมดาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
7, 6, 5,
พรุ่งนี้ยังได้อะพูดถึงอะ
จริงเหรอ
แบบยาวๆอะ อะไร หาไม่เจอหรอกพี่อะเล็กมาก อยู่ในแอบอยู่ในซอกมุม ไม่บอกใคร หายากมาก บอกตามตรง
อยู่ไหนนะพี่จ่ายอยู่ไหนนะเนี่ย
เต่างอยเต่างอย
พี่จ่ายอยู่ตรงไหนอ่ะ
เต่างอย พลอยพี่ขอร้องเถอะอย่าให้พี่ทรมานเลย
ฮะ
เต่างอย เต่างอย
พี่จ่ายเอา
เต่า
ขังคุณ ปล่อย ปล่อย
พลอยปิดตาก่อนไปแอบมุมไปแอบมุมปิดตาพี่ขอโอกาส
โอเคโอเคโอเคปิดตาปิดตา โอเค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 
พี่ second chance second chance 10 วิ10 วิเดี๋ยวพี่แปลงร่างก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคห้ามมองนะห้ามมองนะ
9, 8,
โอเคโอเคไม่มองไม่มอง
โอเคโอเค
7, 6, 1.
มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี
มันต้องได้ใช่
อ่ะหาได้ โอ้โห easy easy บอกเลย
Easy เลยเหรอ
easy เลยรอบเนี้ย
หมุนก่อนหมุนก่อนเดินก่อน
นี่สิเขาถึงจะเรียกว่าแฟร์เนี่ย fair play เขาเล่นกันยังไง
เออ
Fair play เขาเล่นกันยังไง ระดับทรงเจ้าพ่อนี่ระดับทรงเจ้าแม่นี่ fair play เขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวพี่ใบเอาไหม
บายบาย
แบะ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 
อะไรเนี่ยพี่จ๋าเงียบเลยนะ
เฮ้ย ของพี่อ่ะเป็นเหล็กพี่บอกแค่นี้แหละว่าพี่เป็นเหล็กเป็นสี่เหลี่ยมเลื่อนได้แบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ
30 seconds remaining.
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม มีตาราง
อะไรอ่ะยิงได้หมดเลยปะ
ยิงได้หมดเลยมีตาราง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
เอาจริง
Seconds remaining.
เอาจริงดิ โอ้ย
You lose.
เอา อันนี้กระสุนลูกหลงวะเนี่ย
บังเอิญ
กระสุนลูกหลง กระสุนลูกหลงเหรอพลอยเขาเงียบอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่ใช่แบบของใหญ่แน่นอนเขาอาจจะเป็นของเล็กๆกระจิ๋วหลิวจิ๊บจ้อยอะไรเงี้ย
บอกเลยว่าตานี้แบบเนียน
เนียนเนียนพรุ่งนี้ยังได้ปะ
ๆพรุ่งนี้ก็ได้ทั้งวันก็หาไม่เจอ
ให้เวลาเลย เอ้ย ฮัลโหลคนฝั่งนู้นได้ยินไหม เออว่าไง
พี่นะ
เห็นพลอยๆอยู่แถวนี้หรือเปล่า เอาไอ้เหี้ยตีสิ ตีออกไม่ได้ อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไปที่อื่นทางอื่นโอเคโอเค เฮ้ย เอางี้ในเมื่อตาที่แล้วพลอยให้โอกาสพี่ เดี๋ยวคราวนี้พี่ให้โอกาสพลอยบ้าง
พี่จ๋ารู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นหนูอ่ะ
พี่จะ โอ้โหไม่รู้ก็แย่แล้วใหญ่ขนาดนี้
มันไม่
10,
พี่จ๋าหันเข้ากำแพงเลย
อ่ะพี่มองพื้นเลยครับพี่มองพื้นเลยให้โอกาสเราเราก็จะให้โอกาสเธอ
ถามจริงๆเถอะ
<laughs> เป็นไงหาได้ยัง
ดี
ดีโอเค
อย่าพูด
อ่ะ เอาก็บอกดี
พี่จ๋าก็บอกว่าอ้าวพี่จ๋าบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็บอก ดีบอกดีพี่ก็หันไปเลยว่าแต่ เชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะ
พี่จ๋า โอ้ย
โอ้ยชุบจ้า
ตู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  ตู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 
ยิงเลือดตัวเองทิ้งอ่ะพลอยจุกพี่เหลืออีกสองพี่ยิงพลาดสองนัดพี่ตายเลย พี่ยิงพลาดนัดเดียวพี่ตายเลย
โอ้แน่จริงเข้ามา
เฮ้ยชุบ
เอาเจ้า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 โอ๊ยเอาเจ้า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 
เล็ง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  เฮ้ย
30 seconds remaining.
ทุกคน Help
เอ้า
me
20
ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย หาย โอเคครับก็ จบกันไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับ โอโนชยามะครับผม
โอ้ อะไรกันนี่ เอ้ยที่สอง
เย
พี่จ่าน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
้
ดูหนูสุ่มได้แต่ละอย่างนี่
ไอ้แต่ไอ้ด่านเนี้ยด่านมันเล็กนะแต่ของบางอย่างแบบมันเกินไปจริงๆนะพูดถึงอะ
บั้งไฟพญานาคพออย่างเงี้ย
เพื่อไปไม่นะแต่เหี้ยสุดคือการสาดนะอันนั้นคือแย่สุดเลยโอเคขอบคุณน้องพลอยๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะที่มาร่วมสนุกกันหน่อยนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่พี่จ่า บ๊ายบาย
ขอบคุณครับผม บ๊ายบายขอบคุณน้องพลอยครับ สวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับบ๊ายบาย